สิ่งที่แม่เป็นเนี่ยหิวบ่อยใช่ป่ะ หนูจะบอกวิธีการลดน้ำหนัก มีทางเดียวนะ คือแม่ต้องลดน้ำหนัก
อืม
ถ้าแม่ไม่ลดน้ำหนัก หนูไม่ได้แช่ง
อืม
แต่หนูพยากรณ์โรค
อืม
เบาหวานตอนนี้มาแล้ว ความดันมายังคะ ยังไม่ได้ตอบว่ามันจะไม่มา มันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
ถ้าน้ำหนักขนาดนี้
บ่ได้กิน
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
หัว86กันยังวะ แต่ก่อนท่าน 73นะวะ
86 มันขึ้นมาเนาะ
นอกคือนอนไหนคือนอนอะไรกันเนาะ
เออ
อืม
ประเด็นคือเราต้องฝึกฝืนแล้วฝึกฝนทำอะไรก็ได้ ตอนนี้ที่แม่กินแล้วง่วงเนี่ย เหตุผลเพราะว่า แม่มีภาวะการดื้ออินซูลิน ดังนั้นหนูจะบอกว่าวิธีการทำยังไง อยากรู้ไหม เอาตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเลย
อืม
เอาไหม สู้ไหม
อืม
เพราะถ้าเกิดน้ำหนักขนาดนี้หนูพูดเลยนะ มันไม่ใช่ความสวยความงาม แต่มันเป็นเรื่องของ สุขภาพอนาคต
อืม
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเหมือนตานะเห็นไหม
อืม
ที่เจ้าไปดูตาใช่ไหม เป็นยังไง อันนั้นตาเขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมา มันไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน มันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
เบาหวานความดันไขมัน หรือว่าสโตรกตีบแตกตัน มันคือเรื่องของภาวะการดื้ออินซูลิน โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง มันเกิดคือโรค NCD คือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการดูแลสุขภาพนี่แหละ คิดดู ตอนเนี้ย เคยไปดูตา
อืม
เจ็บหลังเจ็บเอวนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรขึ้นมา พ่อติ อีเฮดติ
อืม
ไม่ใช่ ลูกติ จะลาออกจากงานมาเหรอ มันก็ไม่ใช่ ถูกไหม
อืม
ดังนั้นมีทางเดียวคือต้องลดน้ำหนัก เดี๋ยวหนูจะบอกว่าต้องทำยังไง โอเคไหม
อืม